วัตถุไถลลงไปตามพื้นเอียงด้วยความเร่งคงที่ A โดยพื้นเอียงทำมุม สี่สิบห้า องศากับแนวราบ จงหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นพื้นเอียงนะ และพื้นเอียงนี้ก็ทำมุม สี่สิบห้า องศานะครับ กับแนวราบนะครับ เพราะฉะนั้นมุมนะครับ นี้ก็คือมุม สี่สิบห้า นั่นเองนะครับ เราสังเกตเอาจากเลขาคณิตนะครับ ก็นี่คือเป็นแรงโน้มถ่วงนะครับ เอ็ม จี นะ เพราะฉะนั้นแตกแรงโน้มถ่วงนะครับ ในในแนวแกน y นะครับ ก็ได้ เอ็ม จี cos สี่สิบห้า นะครับ ส่วนนี้เป็น เอ็ม จี sin สี่สิบห้า นะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นแรงตั้งฉากขึ้นไปนะครับ มาด้านหลังครับ ก็จะเป็นแรงเสียดทานนะครับนะโอเค แรงเสียดทาน โดยที่ความเร่งนะครับ A เนี่ยนะครับ ไปด้านซ้ายนะครับ เราจะตั้งเกณฑ์อย่างนี้ก็ได้นะครับ ว่าให้ด้านซ้ายนี่ไปเป็นบวกนะครับ ตัวนี้เคลื่อนที่ด้วยความเร่งนะครับ เพราะนั้นก็เป็นไปตามกฎนิวตันข้อที่สองนะครับ ซิกมา F นะฮะ เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ แรงนะครับ ที่ว่านี้ก็คือ เอ็ม จี sin สี่สิบห้า นะครับ ลบ F นะครับ แรงเสียดทานนะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ และคราวนี้ครับ เราก็มาดูนะครับว่า F นะครับ จะเท่ากับ mu n นะฮะ แรงเสียดทานเท่ากับสัมประสิทธิ์ความเสียดทานคูณกับแรงตั้งฉากนะครับ ซึ่ง n นะครับ ตัวนี้นะ มันเท่ากับ เอ็ม จี cos สี่สิบห้า นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น mu n ก็เป็น เอ็ม จี cos สี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้น เอ็ม จี sin สี่สิบห้า นะครับ ลบด้วยอะไรครับ mu เอ็ม จี cos สี่สิบห้า นะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ อ่า โอเคนะ สิ่งที่เราจะตัดกันไปได้เลยนะครับ ก็คือนะครับ เอา m หารทั้งสมการนะครับ เห็นไหมครับ ค่า m ออกไปแล้ว แล้วเราก็เปลี่ยนนะครับ g นะครับ กลายเป็นหนึ่งส่วนรูทสองนะครับ ลบ mu g คูณกับนะครับ cos สี่สิบห้า ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนรูทสองนะครับ เท่ากับ a นะครับ โอเคไหมคราวนี้นะครับ เราก็ต้องมา แจงสมการนะครับ จัดรูปสมการนะครับ ว่ามันจะไปตรงข้อไหนนะครับหนึ่ง สอง สามหรือสี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเขียนว่าเป็น g หนึ่งส่วนรูทสองนะครับ ลบด้วย a นะครับ จะเท่ากับอะไรครับ mu g หนึ่งส่วนรูทสองนะครับ คราวนี้เราจะทำยังไงนะครับ ให้เจ้าตัวรูทสองที่มาหารเขานี่หายไปนะครับ เราก็ต้องเอารูทสองเข้ามาคูณทั้งสมการนะครับ ตัวนี้ก็เอารูทสองเข้ามาคูณนี้รูทสองเข้ามาคูณนี้ก็รูทสองเข้ามาคูณใช่ไหมฮะตัวไหนที่มันตัดกันเป็นหนึ่งครูจะลบออกไปเลยนะครับ เพราะหนึ่งคูณตัวไหนก็ได้ตัวเลขตัวเดิมนะครับหรือว่าจะไปคูณตัวแปรตัวไหนก็ได้ตัวแปรตัวเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ใกล้เคียงแล้วเนาะเห็นไหมมันก็ง่ายๆนะครับ คราวนี้เป็นไงครับ g ก็ต้องเอา g ย้ายจากคูณไปหารใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมิวเท่ากับอะไรครับ g หาร g ลบ a หาร g รูทสองนะครับ g หาร g ก็ได้เท่ากับหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มาตรงข้อไหนเอ่ยนะครับให้ให้เวลาดูนะครับก่อนที่ครูจะวงนะครับแทนตรงข้อหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ข้อนี้